สวัสดีค่ะจากคัวพักการหอมหอมสวีเดนค่ะวันนี้พักการหอมทอดปลาท่องโกค่ะลูกชายคุณเลมโบมาเที่ยวหาพักการหอมกําลังจะเดินเข้าสวนอยู่แล้วเชียวค่ะพ่อเขาบอกว่าเออหมักแป้งทําปลาท่องโกหน่อยไหมลูกชายจะมาเที่ยวหาพอดีพ่อเขาไปฉีดวัคซีนมาแล้วก็เพลียๆค่ะเขาก็เลยมาหากันพักการหอมก็หมักแป้งเอาไว้แป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ลงไป ปลูกผักนิดนึงตอนนี้ผักกาดหอมทอดปลาท่องโกเสร็จแล้วค่ะก็จะให้ลูกเขาทานกับน้ำผึ้งด้วยนะคะน้ำผึ้งดอกฟันสิงโตของเราก็ทำออกมาเรื่อยๆนะคะนี่ก็จะให้ลูกชายเป็นขวดแรกเลยค่ะเพราะว่าปีที่แล้วก็ให้เข้าไปค่ะค่ะตอนนี้เดี๋ยวเอากาแฟกับปลาท่องโกไปเสิร์ฟลูกกับพ่อก่อนเข้า ตานปลาท่องโกะกับน,น้ำผึ้งเคี้ยวดังก๊อบเลย,ย,ยถักสวิเกอขอบคุณค่ะเก๋บอกว่ากินแกมน้ำผึ้งอร่อย ไม่ต mm ้องมีอะไรสองคนกระเซาะกระเซิงเพิ่งเห็นคุณลำโบอ่อนแอเนี่ยล้างฉีดวัคซีนค่ะเหนื่อยเลย ไปเอาน้ำพึ่งให้เขาอีกก่อนค่ะกาแฟยอยู่เหมือนเดิมลูกบอกว่าอร่อยปลาท่องโกกับน,น้ำพึ่ง <laughs> ลืมกาแฟป่ะ <laughs> อ๋อหยอสายาียนี่ยินละุูนหนุงอ,ออกปลาท่องโก หูหนุ่งปลาทองโกุ่ง,งน้ำพึ่งกับปลาทองกุไงแบอกอยวาไปทอดปลาท่องโก,ก,กุหโกกโกให้ลูกก่อนค่ะหลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะให้น้ำพึ่งก็กลับบ้านแล้วว่าการหอมก็จะเข้าเสวนค่ะดีใจเห็นเข้ามาพ่อเป็นคนสั่งให้ทำ เรียกครอบครัวปลาท่องโก่แล้วมั้งคะเัอห้าหนึ่งไร้เงี้ยวแถักสวิสเกนเซกิงเ mm. ขาบอกน้ำผึ้งอร่อยมากโฟลนฟันสิงโตจากดอกฟันสิงโตโฟลนแมัโหลดโซล mm. ดูดนิ้วเ mm. ขาบอกอ๋อเขาบอก บ้นบรอคือดีมากได้เมนูนใหม่แล้วคะ่ะปลาท่องโกกับน้ำพึ่งน้ำพึ่งฟันสิงโตของเราที่ทำเอาไว้ก็เอาไว้ทำสมูที่นะคะไว้ชงกับชามะนาวอากาศหนาวๆมาก็สดล่องคอแบบว่า <c oughs> ทันดื่ม <c oughs> เป็นชาเงี้ยค่ะหมดหมดละหมดแล้วจานนึงเดี๋ยวไปทอดใหม่กันนะคะ รกระปุกนี้เป็นกระปุกสำรองนะคะเวลาทานหมดเราก็เทจากขวดอื่นมาใส่ขวดนี้ไว้นะคะเราจะไม่ตักทานทุกขวดค่ะเราจะใช้เทมันจะได้เก็บรักษาไวน้น,นานๆค่ะเราจะใช้ใช้เทเทใส่ขวดนี้นะคะแต่อันเนี้ยเราใช้ช้อนได้เพราะเราจะจะต้องเป็นขวดแรกที่เราจะทานเขาค่ะ เหนียวหอมหอมมากค่ะนี่นะคะปลาทองโกค่ะเตรียมให้ลูกชายด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไว้ทานกันตอนค่ำหน้าทีวีด้วยค่ะหมักไว้กระมังนึงค่ะทอดเสร็จแล้วค่ะน้ำพึ่งของเราก็นี่แหละเดี๋ยวจะให้ลูกเอาไปทานด้วยจ้าน้ำพึ่งดอกฟันสิงโตนะคะพ่อกับลูกก็คุยกันอยู่หน้าทีวี ได้ยินเสียงหัวเราะของลูกชายแล้วนี่ค่ะน้ำผึ้งกับปลาท่องโกค่ะปลาท่องโกลูกหยิบเองนะคะก็เตรียมให้ลูกไปทานที่บ้านจา้ะเขาบอกว่ามันอร่อยทานกับน้ำผึ้งค่ะแ่่จริงๆแล้วปลาท่องโกเนี่ยเขาจะไม่รัดปากถุงนะเปิดปากถุงไว้ค่ะอันนี้ก็รัดให้เขาไปสักหน่อยหนึงค่ะเดี๋ยวเขาก็ไปจัดการเองแหละ ยังลูกก็ยังไม่กลับค่ะผักกาดหอมเดินลงไปในสวนแป๊บหนึ่งนะคะก็ได้ผักมากค่ะผักกาดหอมเก็บใบเมเปิลหรือว่าผักกลุ่มนะคะผักชีล้อมค่ะแล้วก็ดึงต้นหอมใบแรกออกนะคะเขาจะได้โตมาค่ะใบใหม่เขาจะได้แตกขึ้นนะคะเก็บแรดิสมาแล้วค่ะห้าลูกเล็กๆนะคะตามด้วยสารหน่จะสองสายพันธุ์ แล้วก็ไฟเออร์วีดค่ะนี่นะคะผักในรั้วนในสวนค่ะเป็นผักปา่าบ้างผักปลูกบ้างนะคะลูกชายแซลบอกว่าพักการหอมเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตพอดีเขาดื่มกาแฟแล้วก็ทานปลาท่องโกกับน้ำผึ้งแล้วก็นั่งกับพ่อนานพอสมควรค่ะพักการหอมก็จะเข้าสวนลูกก็ไม่กลับบ้านทักที เตรียมน้ำผึ้งเตรียมปลาทองโกให้แล้วเออก็เลยถามเขาว่าจะทานข้าวไหมเขาบอกว่าเออก็ดีค่ะพ่อเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวทํากับข้าวเดี๋ยวทานข้าวกันค่ะผักกาดหอมก็เลยโดนลงไปเก,ก็บผักบังเอิญว่าผักกาดหอมมียำวุ้นเส้นอยู่จ้ะก็ไอไฟอวีตนี่ก็จะเอามาผัดใส่หมูบดก็คล้ายๆกับหน่อไม้ฝรั่งเลยค่ะ ภูมิใจค่ะไม่ได้เก็บให้ดูนะคะเพราะว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์ลงไปค่ะพอดีลูกเขาทำโปรแกรมอะไรให้นิดหน่อยเขาใช้โทรศัพท์ของผักกาดหอมอยู่ค,ค่ะก็เลยลงไปแวบๆลงไปเก็บผักมาค่ะแต่สัญญาว่าเดี๋ยวผักกาดหอมจะเก็บให้ชมทุกผักเลยค่ะเอาไว้ให้มีเวลาก่อนนะคะเมนูเร่งดว่วนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็เป็นยำวุ้นเส้นหมูบด กุ้งลวกค่ะใส่เห็ดหูหนูด้วยนะคะเห็ดหูหนูเยอะมากจ้ะตามด้วยผัดผักรวมๆค่ะตามที่บอกนะคะผัดไฟเอ,อวีดใส่หมูบดตำไทยใส่กุ้งไม่ใส่พริกใบเมเปิลและผักชีล้อมลวกจ้ะมีขนมจินอยู่นิดนึงนะคะก็เรดดิบ ครั้งแรกในรอบปี64จ้าตามด้วยต้นหอมนะคะสรารเน่ด้วยค่ะมีกุหลาบพันปีงามๆมาประดับด้วยค่ะก็เป็นเมนูเร่งๆด่วนๆต้อนรับลูกชายเพราะเขาไม่ได้บอกมาก่อนนะคะขอโทษด้วยนะคะว่าไม่ได้มีวิธีทําให้ค่ะครัวลกมากค่ะแม,ม่ครัวก็หัวฟูยุ่งเหยิงมากค่ะวันนี้ วอร์ชากูดแฟดิตมอดยาเสร็จแล้ววอร์ชากูดบอกว่าวอร์ชากูดแฟดิตมอดคืออาหารเสร็จแล้วคุณเลมโบบอกว่าไอแฟดิตมอดอาหารเสร็จแล้วเหรอแกบอกทักซ้อมิกแกคือขอบคุณมากครับถ้าการหอมใช้คำว่าวอร์ชากูดก็คือไม่เป็นไร

Alltså, hon oh, oh gör alltid så god som på bilderna på Facebook. Du <gånd> måste gå upp i vikt. <gånd> ja, så är det ju just problemet. Det är inte klibbiträs. Nej. Det var inget klibbiträs idag. Inte? Bara en liten. Jag sa att jag vi kan vilja det, vill det. next time ก็เข้ามาหมดเลเล่นอะไรเฮ้ยอยู่ตรงนต่อไปจะมาก็บอกก่อนสิจะกินข้าวเหนียวอ่ะมาได้ส่วน s t o k แต่รอยสัอสตาร์ปะปา่นละอเตลลอก็ขาดม a l l แกแกถามว่าเผ็ดไหมเลยเตลลอก็ไม่เอาบอกว่ามันก็พอดดีเผ็ดนิดหน่อยเดีิเดอส เอดได้ว่าสีไม่เผ็ดบอกว่าไม่เผ็ดอินเตอร์สตาร์บนล้อมพอดีก็เล่นสวยแกอุดละอุดลอยเวกซ์จะปลูกเอ เรดดิสเรดดอะไดี๋ยวกอะไฟิเตร์สตารเรดดิอแล้อสก็ลอด้วยสิ้วน่าฟังดิมอนแด้นาทันอร่อยไหมกุ๊ดปะปะอร่อยมากเด๋ยวอาติอร่อยมากมากหัวชิคกูดชูวะ ลองดูก่อนในอินเตอร์สตารทัวรเบรรอก่อนนี้อยู่ชีเยอะบอลแค่โชว์ไว้เฉยๆพิกอ่ะอ้าวอะไรเนี่ยเอลี่เขารก็บอกว่าอาจจะเผียนนิดหน่อย เขาไม่รู้ตัวหรอกว่าอันมีเห็ดหัวหนูอยู่ด้วยนะก็ตัดเชื้อเหลือเาลยนายสบาเลยมันไม่ใช่พริกหรอกมะเขือเทศแตนมาทูมดเตร์อย่าโล่หัวเว้ยซูเปกร์ทูมอเตอร์ทูมอเตอรเด็ดพ่ป้าเด็กูน้ำไรก่อนรอ Det var... Smaka. Det är kanske bra för halsen. Okay. Lite mm. mm. Det var det? Ja, jag har Jag nudlar Sjukhuset ska ha Ja, det är lagom. เรอะลูก อาเด็เห็ดหูหนูเขาไม่รู้ว่าเห็ดหูหนูคืออะไรเขาบอกว่ามันคืออะไรอ่ะสามอยู่นั่นแหละฮะครอบน้ำฟลุนทายแหนใช่ไหเต้าเรือเต้าเรืทุนอะไันทอกกันทั้งหมดสงเขาสงสัยอยากสงสัยนักเลยพ่อ กินได้ทั้งนั้นแหละเห็ดหัหนูเอวนสดสวัสดีสวัสดีเห็ดร้านตะขอนตะไนไหนไม่ใช่เห็ดเหลืองเป็นเห็ดขอนไม้จะสงสัยมากเลยสงสัยสุปลาอ๋ออะไรย แกบอกว่าเห็ดที <S <S right? um, <c oughs> <c oughs> ่คุณเก็บที่ถอนไม้แห้งใช่ไหมใช่เข้าอีโหวะเก็บเห็ดหัหนูในที่ของเรานี่แหละข้าวหมูอบเอาใช่ไหมเอาแก่แล้วต้องกวาดติดต่อป่ะไงลาฟคอม Javisst. Ja Igår fick vi stifta bekantskap med pappa Michel och dottern Felicia från Sala. Och då gick det så här. Det var rätt fräckt det där. Runt pyramiden. Lönn. Lönn och A, där.

อร่อยที่หนึ่งเลาายค่ะใบเมเปิลเขไม่มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์อ๋อเดี๋ยวไม่เหี่ยวแล้วลุ่มอ่มเดี๋ยวจะลวกเก็บเยอะๆเดี๋ยวจะเก็บเยอะๆลวกไว้วนีค่ะ<า>สำหรับเจนนึร์จะแกงหรือใส่แกงส้มเนี่ยอืม

ลูกชอบไอ้ผัดไปเอรียกดเธอเรียกหน่อไม้ฝรั่งเรีกนซ่ามสปริสไปเอวีด Vad är målet ikväll då Felicia? Okay. Yeah. Ja, dig. Yeah. Mm. Mm. Ja, vi får se om det blir verklighet. Vi måste alltså kämpa god. riktigt bra för att det ska kunna hända. Det det. Ni har ju med ett glatt gäng i soffan idag också. Vi säger välkomna tillbaka till Jessie som är bästis. Min det är rädis, varsågod. <laughs> <laughs> men det där lagom starkt, det blev för bra med <laughs> det. <så skratt> det. Men, ja. Men, ja. <laughs> Alla läpparna in har uppe, insidan, det <laughs> är Helt jävla bedövat. <laughs> det är för starkt. De ställer alltid upp. Det går att äta det, men det är inte <här> behövligt har hela läppen är bort. Har de varit dåliga på att undra sig själva massa härliga saker i vardagen? Definitivt. Båda två. Det kanske är lite extra känsligt nu man inte är bra. Ni ser ganska glada ut, för ni inser här, Olivia, att både elektronik och pengar det är något som kan tillfalla er på något sätt. <laughs> vad, var, vad var det du sa? Om man fjäskar? Alltså det var så här smöra. Smöra? Ja, Om man smörar lite, ja, ja. Då vet vi, vi ser vad ni har framför er. Okay. เฮียติดก่อแต่ปะป๊าเลิศนะแกพ่อกับอิโมรอนพากินลวกผักกุ้งน่ารัก Det blev bara som en match. Mm. Men jag har faktiskt. Nja. Jag är tillsammans med alla. Inte? Samma, <här> <Det är> inte gott. <här> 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 <Det> är du smart? Inte riktigt gott.

เดียวสมัยบ mm ัวเมื <that S 2> oh, ่อสักครูนี้ติ๊กเอาไปแก่สมตำเนี่ยติ๊กบ้าคาสบลอมันหั่นเส้นปะป๊ส้มตำยำวุ้นเส้นมันดีต่อลําคอเราจ้ะนุ่ปหั่นคอบ้าฮ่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 ่าฮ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 าฮ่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 า

พลนมุสันมหือมาบลันหายดันบลันดับปะ๊าสมกัน่ออ่อเข้มเด มาทีไรก็หัวล้อกันเรื่องเผ็ดเขาคนรี่ชหรอบลบล่อยหเซนเอตาอัดบล้อเ <rast> ่าไหร่ <GO av uther> ่ใ้นก็ต้องเดีย Men nu var det vårrullar när man inte hade nån artist. Det är rätt läskigt. Ja visst. Det går falskt, kan inte alls komma läskigt.

Börjar nyttan nu att börja släppa i tråden. Kotte, ska du med? Du chili. Vill chili? Nu är det chili kvar i morteln. Så ibland är stark som chili i. Nej, nej. Någon gång hade hon skickat mejl. Mm. På jag skulle ha ett jobb efteråt och bor i dag. Ja, jag trodde det var någonting. hela natten jag helt full är Nu börjar man ändå vänja sig.

USAs flagga går ofta under mm. namnet jag är goda. Så här. men det var Ja de är helt såna. Ja, de det var Jag vet mm. mm. inte vad det i

คุยกับสกูตเตอร์ค่ะก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมคลิปอ๋อเขาบอกว่าใช้สวัสดีครับพี่ยังเขาบอกใช้สวัสดีครับไหมบอกว่าแว่นตาลิเตเออก็คือรอก่อนไหนอีตลรอกลมรอก่อน ล้อก่อนเอซัมแวนตาลิเต้ลอกอนลอก่อนแว่นตาลิเต้อีกอัลอ่อนลอกอนอกันตัลกอนอินตัลอกอลก่อนเออลอวนตาลิเต้วนตาลิเตลอก่อนแกตลกดีค่ะเขาก็อยากรู้เนาะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ติดตามให้กำลังใจกับครอบครัวเล็กๆของเราเสมอมาค่ะขออบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะบ๊ายบายบายหายหายบาย